กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของลุงทบ นายพรานใหญ่รุ่นเก่าในวัย ห้าสิบ ปี อาชีพหลักๆของลุงทบก็คืออาชีพเข้าป่า หาสัตว์ป่า พืชพันธุ์และสมุนไพรในป่า ส่วนหนึ่งก็เอามาขาย ส่วนหนึ่งก็เอามากินเพื่อดำรงชีวิต ต่อมาเมื่อลุงทบแกอายุมากขึ้น สุขภาพทางร่างกายก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ ลุงทบจึงได้ตัดสินใจเลิกร้างห่างราจากอาชีพนายพราน แล้วจึงหันมาปลูกพืชผักทางการเกษตร เลี้ยงดูครอบครัวในเวลาต่อมานั่นเอง ลุงทบมีลูกชายคนหนึ่งมีชื่อว่าไอ้แก้ว แกส่งเสียไอ้แก้ว ให้ได้เรียนในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร และในช่วงปิดเทอมของทุกปี ไอ้แก้วก็จะกลับมาบ้าน มาช่วยเหลือที่บ้านทำสวนผัก ซึ่งเวลานี้ไอ้แก้วก็เรียนอยู่ปีสาม พอดีจังหวะเป็นช่วงปิดเทอม ไอ้แก้วจึงได้เดินทางกลับมาหาพ่อแม่ที่บ้าน สวัสดีครับแม่ ทำอะไรอยู่ล่ะครับ
โอ้ยแก้ว กลับมาแล้วเหรอลูก เดินทางเหนื่อยหรือเปล่า
ก็ไม่เหนื่อยหรอกครับแม่ เพิ่งถึงเมื่อกี้นี่เองครับ
พ่อมึงเอ้ย พี่ทบ ไอ้แก้วมาถึงแล้วพี่ ลูกเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เอง
ไหนไหนหนุ่มกรุงเทพกรุงไทย ดูสิว่าตอนเนี้ยโตเป็นหนุ่มขนาดไหนแล้วเนี่ย สวัสดีครับพ่อ อืมไหว้พระนะลูกนะ เป็นยังไง เดินทางร้อนแรมมาเหนื่อยหรือเปล่าวะ ไม่เหนื่อยครับพ่อ พ่อถามคำถามเดียวกับแม่เปียบเลยอะ อืม ก็พ่อเป็นห่วงนี่ลูก เป็นยังไงบ้าง กินข้าวกินปลามาหรือยัง ยังครับพ่อ นี่ก็กล่าวว่าจะเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ในตลาดนะครับ ไม่ต้องลูกไม่ต้อง จะไปกินอะไรก็ตรงก๋วยเตี๋ยววะ นี่ บ้านเรากับข้าวกับปลาทำเยอะแยะ ก็ได้ยินว่าลูกจะมา แต่ไม่รู้ว่าจะมาถึงเร็วขนาดนี้ มามาพ่อทำปลาไหลต้มเป็ดกับอึ่งชัยโยเอาไว้ มาลูกมา มากินก่อนกันแล้วกันนะ เออพ่อครับ ปลาไหลต้มเปรตผมพอจะเข้าใจ แต่ทำไมอึ่งชัยโยเนี่ย เขาต้องเรียกว่าอึ่งชัยโยด้วยล่ะครับ โอ้ ที่มาที่ไปก็คือ ตอนที่เราทำกับข้าวอ่ะ อึ่งอ่ะ มันมีชีวิตอยู่ตัวเป็นๆ แล้วเราก็โยนลงไปในน้ำร้อนๆ พออึ่งตกลงไปในน้ำแล้วมันดีใจ มันก็เลยร้องว่าชัยโยชัยโยชัยโยยังไงล่ะลูก จริงหรือเปล่าครับพ่อ ก็จริงอะสิ พ่อจะโกหกทำไมอะ
โธ่เอ้ยพี่แก้ว ไปพูดหยอกเอินลูกมันทำไม เดี๋ยวมันก็เข้าใจผิดแต่เกิดกลับกรุงเทพกรุงไทยไปพูดให้เพื่อนฝูงฟังมันจะอายเขานะพี่ทบ
โอ้ย แม่มึง พ่อก็แค่หยอกเอินลูกเล่นๆน่ะ อย่าคิดเป็นจริงเป็นจังเลย พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันลูก เพียงแต่วิธีการและขั้นตอนการทำอ่ะเขาก็เรียกต่อๆกันมา พ่อก็จำมาทำ ส่วนคำว่าอึ่งชัยโย มันมีที่มาที่ไปยังไงก็ ใครมีความรู้ก็คอมเมนต์ตอบมาหน่อยกันแล้วกันนะครับ ป่าลูกกินข้าวกัน ครับพ่อ และหลังจากที่ไอ้แก้วกินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยขณะนั้นลุงทบก็นั่งเหลาไม้ไผ่อยู่ที่แคร่หน้าบ้าน พ่อทำอะไรอยู่ล่ะครับ ก็กำลังเหลาไม้ไผ่อะลูก ปีเนี้ยน้ำมันเยอะ ดูแล้วพวกปูปลาอาหารทางน้ำมันจะเยอะแยะมากมาย พ่อก็เลยเหลาไม้ไผ่เอาไว้ทำลอบทำไซดักมันนะลูก เออพ่อครับ ตอนเนี้ย พ่อเลิกเข้าป่าเป็นการถาวรแล้วหรือเปล่าครับ ก็ไม่นะ พ่อเพียงแต่ช่วงนั้นน่ะพ่อป่วยออดออดแอดแอดพ่อก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปอะลูกทำไมล่ะครับพ่อ ก็ถ้าเกิดจะเข้าป่าร่างกายมันต้องแข็งแรง มันไม่ใช่แข็งแรงเพียงแค่ร่างกายเท่านั้นนะลูกนะ พลังใจมันก็ต้องมีเต็มที่ด้วยหากว่าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปอ่ะ ภารกิจการงานของเรามันก็ไม่อาจจะลุล่วงได้ บางทีอ่ะอย่าว่าแต่ยิงหมูป่ายิงเก้งยิงกวางเลยลูก เอาเฉพาะยิงนกตัวสองตัวก็เป็นไปไม่ได้ เออพ่อครับ ผมมีเรื่องอะไรอยากจะถามพ่อสักอย่างอ่ะพ่อจะสะดวกหรือเปล่าล่ะครับสะดวกสิลูกมีอะไรที่แก้วลูกรักอยากรู้แล้วพ่อไม่บอกบ้างล่ะ พ่อครับ ที่ป่าเนี่ยมันมีอาถรรพ์อยู่จริงๆหรือเปล่าครับ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เทวดาอารักษ์ผู้ที่คอยปกครองป่าให้เกิดความสงบสุข มันมีอยู่จริงๆอย่างที่คนโบร่ำโบราณท่านได้กล่าวเอาไว้จริงหรือเปล่าครับพ่อ จริงลูก ไอ้ของพวกเนี้ยมันมีอยู่จริงแท้แน่นอน ตั้งแต่สมัยทวดมาจนถึงปู่มาจนถึงพ่อพวกเราถูกสั่งสอนเรื่องนี้เอาไว้อย่างเคร่งครัดนะลูกนะ แล้วพ่อเคยเจออะไรที่มันเกี่ยวกับอาถรรพ์ป่าหรือเปล่าครับพ่อ เจอลูก เจอเยอะแยะมากมาย เมื่อก่อนสมัยที่ทวดยังมีชีวิตอยู่ ทวดอะพาปู่เข้าป่า ต่อมาพ่ออะก็เกิดทันทวดเหมือนกัน อายุอานามก็ยังเป็นเด็กเป็นเล็กแต่ว่าดื้ออยากจะตามทวดเข้าป่าร้องไห้กระจองงอแงอยากจะตามปู่ตามทวดไปให้ได้ ทั้งสองคนก็ตัดรำคาญก็เลยพาพ่อไป พ่อได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะต้องเจอกับมัน พ่อก็เลยผูกใจและฝังใจเชื่อตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับมันมีอยู่จริงๆลูก บาปบุญคุณโทษมันก็มีอยู่จริงๆ ไอ้คำที่เขาว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันเป็นเรื่องที่ไม่เกินไปเลยคำที่คนโบร่ำโบราณท่านได้สั่งสอนอบรมเรามา มันคือความจริงตั้งแต่ไหนแต่ไรนะแก้วลูกรัก ครับพ่อ แล้วว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าป่ามันมีความอาถรรพ์ แล้วเรามีอะไรที่จะปกป้องคุ้มครองตัวเองได้บ้างหรือเปล่าครับพ่อ อืม คนอื่นนะพ่อไม่รู้นะ แต่สมัยทวดเนี่ย ทวดอะแกจะมีรูปหล่อเป็นรูปพญาครุฑลูก พญาครุฑองค์เล็กๆขนาดเท่าประมาณหัวแม่มือเรานี่แหละ แล้วปู่กับพ่อล่ะครับมีหรือเปล่า มีลูกแต่มีไม่ได้เหมือนกับที่ทวดมี ปู่อะเล่าให้พ่อฟังว่าหลังจากที่ทวดเลิกร้างห่างราร้างมือจากการเป็นนายพรานเป็นที่เรียบร้อยรูปหล่อพญาครุฑตนนั้นน่ะก็ได้หายไปจากที่บ้านเรา ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนทวดเก็บไว้ที่ไหนหรือซ่อนไว้ณแห่งหนตำบลใดก็ไม่อาจจะรู้ได้ลูก แล้วปู่ล่ะครับพ่อปู่มีอะไรครับ อืมปู่ก็มีคล้ายๆของทวดนั่นแหละ เป็นเหรียญหล่อเหรียญหล่อพญาครุฑนะลูก แล้วเป็นของครูบาอาจารย์ท่านไหนเลยครับพ่อ อืมอันนี้พ่อก็ไม่รู้นะลูกว่าปู่ได้มายังไงหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านใดเป็นคนรังสรรค์เอาไว้พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็มีอะไรที่คล้ายๆกันกับรูปหล่อพญาครุฑของทวดเลย คือหลังจากที่ปู่เลิกเป็นนายพรานแล้วก็ไม่รู้ว่าเหรียญหล่อพญาครุฑนี้มันหายไปไหน แล้วของพ่อล่ะครับเป็นแบบไหน นี่ไงลูก พญาครุฑของพ่อ เอ้าพ่อครับ นี่มันเหรียญบาทเก่านี่ครับ เหรียญบาทเก่าปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดอ่ะใช่ลูกนี่ละศักดิ์สิทธิ์นักหนา สมัยที่พ่อเข้าป่ากับปู่อ่ะพ่อก็หาครุฑที่ไหนไม่ได้พ่อก็ใช้เหรียญบาทนี่แหละ เหรียญบาทมีทั้งพญาครุฑ แล้วก็องค์สมเด็จในหลวงท่าน ผู้ที่พ่อเคารพนบนอบและศรัทธาเทิดทูนเหนือชีวิตของพ่อ ไม่มีมงคลไหนที่จะสูงสุดมากมายยิ่งกว่านี้อีกแล้วล่ะแก้วลูกรัก จริงด้วยครับพ่อผมก็เคารพบูชาและศรัทธาพระองค์ท่านเหมือนกันครับ หรือว่าแต่ว่าพ่อมีเหรียญพญาครุฑปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยอีกกี่เหรียญครับผมขอสักเหรียญได้หรือเปล่าครับพ่อมีสิลูกพ่อมีเยอะแยะมากมายพ่อเก็บสะสมเอาไว้เป็นแคตตาล็อกเลยอยากได้ใช่หรือเปล่าล่ะแก้ว ครับพ่อผมอยากได้ครับ อ่ะแบมือออกมาแก้วเอาเหรียญของพ่อไปส่วนพ่อที่พ่อใช้อยู่ประจำนี่ดูนี่พ่อติดเอาไว้ที่ปลายด้ามค้อน เวลาที่พ่อเข้าป่า พ่อจะนอนที่ต้นไม้ต้นไหนพ่อก็จะเอาค้อนที่ฝังครุฑนี้เอาไว้ แล้วก็ตีไปที่ต้นไม้ต้นนั้นก็เหมือนกับการประทับตาครุฑไว้ที่ต้นไม้ แผ้วพยันอันตรายสิ่งใดไม่เคยรบกวนพ่อเลย ไม่รู้ว่าพ่อจะคิดเอาเองหรือเป็นเพราะว่าฤทธานุภาพของพญาครุฑนี้ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองพ่อก็ไม่อาจจะรู้ได้ เพียงแต่ว่าทุกครั้งที่พ่อพกพาและพ่อทำลักษณะนี้พ่ออุ่นอกอุ่นใจเป็นที่สุดนะแก้ว สุดยอดเลยครับพ่อผมกราบขอบพระคุณพ่อมากๆเลยเหรียญครุฑเหรียญเนี้ยพ่อเลี่ยมพลาสติกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมขอห้อยคอเลยก็แล้วกันนะครับพ่อดีลูกห้อยเลยนี่แหละสมบัติชั้นสูงสมบัติที่พ่อติดตัวมาแต่ไหนแต่ไรบัดนี้พ่อขอยกให้แก้วนะลูกนะ ครับพ่อผมกราบขอบคุณพ่อมากๆนะครับเอาไม่เป็นไรลูก เออพ่อครับ มีอีกเรื่องหนึ่ง คือว่าตั้งแต่ผมเกิดมา ผมยังไม่เคยเข้าป่ากับพ่อสักครั้งเลย พ่อครับ พ่อช่วยทำให้ความฝันผมเป็นจริงสักครั้งได้หรือเปล่า อืมแม่แต่พ่อไม่ได้เข้าป่าไปเนิ่นนานหลายสิบปีแล้วนะลูกวิชาความรู้อะไรต่างๆนานา มันก็คงจะลดน้อยถอยลงอ่ะ อืมจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวลูก พ่อครับ เราไม่ต้องเข้าไปไกล เข้าไปเอาแค่รู้เรื่องว่าที่เราเข้ามาเนี่ยมันเป็นป่าแล้วเราต้องเอาตัวรอดยังไงอยากจะกินอยู่ที่นั่นสักคืนสองคืนอยากจะทำตัวเพื่อคุ้นชินกับกลิ่นอายบรรยากาศ ได้รู้สึกถึงอาชีพและการประกอบสัมมาอาชีวะที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายท่านได้ถ่ายทอดให้มาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับพ่อ อืมนึกยังไงอ่ะถึงอยากจะเข้าป่าตั้งแต่เล็กจนโตลูกไม่เคยอยากเข้าป่าเลยสักครั้งไม่ใช่เหรอ ครับพ่อผมอยากจะลองดูนะครับ เมื่อก่อนน่ะตอนมีคนถามว่าผมอ่ะพ่อแม่ทำอาชีพอะไร ผมอายเขาครับพ่อผมไม่เคยบอกใครเลยว่าพ่อแม่มีอาชีพนายพรานมีอาชีพเก็บผักเก็บหญ้าขาย แต่พอผมไปร่ำไปเรียนที่กรุงเทพแล้วอ่ะเพื่อนบางคนน่ะก็เป็นคนบ้านนอกคนชนบทไม่แตกต่างจากเรา ก็ถามว่าครอบครัวเรามีอาชีพอะไร ผมตอบทุกคนอย่างภูมิใจครับว่าพ่อเป็นนายพรานที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน บรรดาเพื่อนฝูงก็สงสัยว่าทำไมพ่อเป็นนายพรานทำไมตัวผมเองถึงไม่ได้มีวิชาความรู้ในด้านนี้เลย ผมตอบตรงๆครับพ่อผมรู้สึกไม่ดีเลย ผมอยากจะได้กลิ่นอายอยากจะมีประสบการณ์ในการเข้าป่าสักครั้ง อย่างน้อยๆผมก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกหลานของนายพรานมีศักดิ์ศรีเทียบเท่ากับคนอื่นๆในตระกูลครับพ่อ อืมพูดได้ดีลูกเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเตรียมข้าวของเครื่องใช้ข้าวปลาอาหาร แล้วก็เข้าป่ากันมาลืนมาเรื่องนี้ได้เลย แต่เข้าไปอ่ะไม่ต้องยิงนกยิงหนูหาปูหาปลากินแล้วนะลูกนะ ไปพักค้างอ้างแรมเอาเพียงแค่หนึ่งคืนให้มันได้คุ้นชินกับบรรยากาศ ให้ได้ชื่อว่าเป็นลูกหลานนายพรานเอาเท่านั้นเนาะแก้ว ครับพ่อผมขอบคุณพ่ออีกครั้งนะครับอืมเอาละเอาละปะถ้าอย่างนั้นก็เตรียมข้าวของเครื่องใช้ตามวิถีของนายพรานได้เลยนี่มีดอิเน็บส่วนนี่หน้าไม้ เอ้าแล้วปืนแก๊ปปืนผาพ่อไม่มีเลยเหรอครับไม่มีลูกมันมีแค่นี้แหละที่เราใช้อ่ะ จะเอาปืนไปยิงเสียงดังตุ้มตามในป่าโอ้ยสัตว์ที่ไหนมันจะอยู่ให้เราล่าล่ะลูกไป เตรียมข้าวเตรียมของเป็นเพื่อนพ่อข้าวสารอาหารแห้งเตรียมไปให้พร้อมสรรพนะลูกนะอยากกินอะไรก็หาไปให้เรียบร้อย ครับพ่อ จนอีกสามวันต่อมา ลุงทบกับไอ้แก้วก็ได้จัดเตรียมสัมภาระจนเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยทั้งคู่เดินทางเข้าป่าในเวลาสิบโมงกว่าๆไอ้แก้วตื่นเต้นมากที่ครั้งนี้มันจะได้เดินทางเข้าป่าในฐานะนายพรานไม่แตกต่างจากบรรพบุรุษของมันนั่นเอง แต่การเข้าป่าก็เป็นเพียงแค่ป่าที่ตื้นเขินไม่ใช่ป่าลึกลับอะไรแต่ประการใดเลย จนถึงเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงกว่าๆเห็นจะได้ลุงทบกับไอ้แก้วก็เกิดอาการเมื่อยล้าขึ้นมานิดๆและก็หิวหน่อยๆทั้งคู่จึงได้นั่งแวะพักซึ่งบริเวณนั้นก็ถือได้ว่าเป็นเขตป่าแล้วนั่นเอง ด้วยความที่ไอ้แก้วไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร มันปวดเยี่ยวมันก็เลยไปเยี่ยวเข้าที่จอมปลวกแห่งหนึ่ง เสร็จแล้วมันก็เดินกลับมาหาพ่อ มีอะไรกินบ้างครับพ่อ ก็เนี่ยลูกข้าวสวยกับเนื้อย่างแล้วก็ของแห้งๆอีกอย่างสองอย่างกินซะลูกกินซะให้อิ่ม เดี๋ยวจะได้เดินทางต่อ เดี๋ยววันนี้ก็ค่ำไหนก็นอนที่นั่น ผูกห้างนอนให้เป็นที่เรียบร้อย เอ้าพ่อครับเนี่ยผมเตรียมเต็นท์มาด้วยอ่ะเอ้า ทำไมถึงไม่บอกพ่อว่าเอาเต็นท์มาลูกพ่อบอกว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอามาไง คือว่าผมอยากจะนอนที่พื้นดินนะครับพ่ออยากจะก่อไฟเหมือนอย่างในหนังช่องเจ็ดที่เขาฉายกันนะครับอืมไม่ได้หรอกลูกเราต้องผูกห้างนอน เต็นท์เนี่ยเอาไปด้วยอยากจะเอาไปทำบนห้างก็ได้แต่ว่าปูที่พื้นน่ะพ่อไม่เอาลูกเอาอย่างที่พ่อบอกกันแล้วกัน ครับพ่อ และหลังจากที่ลุงทบกับไอ้แก้วกินข้าวกินปลาจนอิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยทั้งคู่ก็พักผ่อนหย่อนใจอยู่เพียงแค่ไม่นานก็เดินทางต่อ จนเวลาผ่านไปประมาณสี่โมงเย็นกว่าๆเห็นจะได้ทั้งคู่ก็มาถึงที่หมาย บริเวณแถวนั้นมีต้นเดื่อต้นหนึ่งใหญ่โตเอาซะมากๆเลยทีเดียวคาดกะเอาตามสายตาก็น่าจะประมาณห้าคนโอบเห็นจะได้ และข้างต้นมะเดื่อใหญ่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งต้นไม้ต้นนั้นเคยเป็นที่ผูกห้างเก่าของลุงทบและด้วยความที่ลุงทบแกอายุมากแล้วแกจึงได้ตัดสินใจเอาห้างเก่าหลังนั้นเป็นที่นอนค้างในคืนนี้นี่เอง ลุงทบแกตัดสินใจปีนต้นไม้ต้นนั้นด้วยความยากลำบากเพราะว่าอายุอานามแกก็แก่มากแล้วแต่ถ้าจะให้ไอ้แก้วขึ้นไปผูกมันก็คงจะทำไม่ได้โดยเหตุที่ไอ้แก้วไม่มีความรู้และไอ้แก้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในด้านนี้เลยลุงทบจึงได้ตัดสินใจปีนต้นไม้เพื่อขึ้นไปซ่อมแซมห้างเก่าให้สามารถกลับไปใช้งานได้ตามปกติ ลุงทบตัดไม้ขึ้นไปทำได้เพียงแค่ไม่นานก็สำเร็จเสร็จสิ้นสามารถขึ้นพักได้ถึงสองคนจนเวลาผ่านไปถึงประมาณห้าโมงกว่าๆเกือบหกโมงได้ลุงทบกับไอ้แก้วก็ทำกับข้าวกินบริเวณใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นนั่นเองและหลังจากที่อิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยลุงทบก็บอกให้แก้วทำธุระให้เสร็จสรรพซะตั้งแต่ข้างล่างแล้วก็ปีนขึ้นไปอยู่บนห้างซะให้เรียบร้อยคืนนี้เราจะอยู่บนห้างจะไม่ลงมาหากไม่ถึงพรุ่งนี้เช้า อิ่มหรือยังล่ะแก้วลูกรัก อิ่มแล้วครับพ่อ ไปจัดทำธุระอะไรซะให้เรียบร้อยนะลูกนะ ถ่ายหนักถ่ายเบาก็เอาซะให้เสร็จ เสร็จธุระแล้วก็เก็บข้าวเก็บของดับฟืนดับไฟข้างล่างซะให้เรียบร้อยอย่าให้มีประกายไฟเด็ดขาดเสร็จแล้วก็ปีนขึ้นไปพักบนห้างนะลูกนะ ครับพ่อและหลังจากที่ไอ้แก้วปีนต้นไม้ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นลุงทบก็ได้หยิบค้อนของแกออกมา บริเวณปลายค้อนของลุงทบได้ฝังเหรียญบาทปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เอาไว้แล้วก็หันด้านครุฑออกมาลุงทบแกค่อยๆใช้มีดถากเปลือกไม้ออกจนเห็นเนื้อในของต้นไม้แล้วแกก็ใช้ค้อนดังกล่าวตีไปที่ต้นไม้ต้นนั้นปรากฏเป็นรูปรอยพญาครุฑของเหรียญบาทนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่ก็ดูรู้ครับว่านี่คือพญาครุฑ หลังจากเสร็จเป็นที่เรียบร้อยลุงทบก็ยืนพนมมือไหว้ ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วจึงได้ปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อไปพักบนนั่งร้านร่วมกันกับไอ้แก้ว จนเวลาผ่านไปถึงประมาณสี่ทุ่มกว่าๆเห็นจะได้บรรยากาศมืดสนิทเงียบถึงเงียบที่สุดเงียบจนน่าผิดสังเกตเลยทีเดียวไม่นึกไม่ฝันเลยว่าบรรยากาศป่าในค่ำคืนนี้มันจะสามารถเงียบได้ถึงขนาดนี้ลุงทบเองก็เกิดอาการแปลกใจถึงแม้ว่าแกจะเลิกร้างห่างราจากการเป็นนายพรานมาหลายสิบปี แต่ว่าบรรยากาศแบบนี้แกก็ไม่เคยเจอมาก่อนในยุคที่แกเป็นนายพราน แก้ว ระวังตัวนะลูกคืนนี้พ่อว่าอาจจะมีอะไรแปลกๆก็ได้ ยังไงซะอยู่ใกล้ๆพ่ออยู่บนห้างแห่งนี้ห้ามลงไปเด็ดขาดนะลูกนะ ครับพ่อ พ่อรู้สึกแปลกๆยังไงเหรอครับ ก็ไม่รู้ว่าลูกมันบอกไม่ถูก ผมก็เหมือนกันครับพ่อ ผมรู้สึกวิววิวใจยังไงก็ไม่รู้ครับ นั่นแหละลูก มันผิดสังเกต มันเงียบมาก ไม่มีเสียงหลีดลิงเลไลไม่มีเสียงอะไรเดินก๊อกแก๊กข้างล่างเลย แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเงียบจนน่ากลัว ครับพ่อ หลังจากที่คุยกันได้เพียงแค่ไม่นาน ลุงทบก็บอกให้ไอ้แก้วนอนซะ แต่ว่าด้วยความที่ไอ้แก้วมันตื่นเต้นกับหวาดกลัวในบรรยากาศ จึงทำให้แก้วไม่สามารถจะข่มตาหลับลงได้เลย จนเวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืนสองยาม สิ่งที่ลุงทบกับไอ้แก้วไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาที่บริเวณใต้ต้นไม้ต้นดังกล่าว ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ใคร คืออีหวาน ผู้หญิงที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นเอง
ลุงทบลุงทบพี่แก้ว
อ้าวอีหวาน มึงมาได้ยังไงเนี่ย
ก็ฉันไปถามป้าเข้ามา เขาบอกว่าลุงอ่ะกับพี่แก้วมาเข้าป่า พอดีว่าแม่ฉันไม่สบายอ่ะลุงกลับไปฝนยาให้แม่ฉันหน่อยสิ จะพาไปโรงพยาบาลตอนนี้ก็คงไม่ทันน่ะลุงเป็นหมอสมุนไพรอ่ะกลับไปช่วยแบ่งเบาภาระอาการเจ็บป่วยของแม่ฉันหน่อยนะ
มึงรู้ได้ยังไงว่าอีหวานว่ากูกับลูกอยู่ที่เนี่ย
ฉันก็เดินตามมาเรื่อยๆนะจ้าพอดีว่าได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กข้างบนก็เลยเงยหน้าขึ้นไปดู ก็เลยเจอว่าเป็นลุงกับพี่แก้ว
อ่ะก็ได้ กูจะลงไปก็ได้ แต่ว่ามึงอ่ะปีนขึ้นมาขนของช่วยกูหน่อยสิว่าอีหวาน
จะลุงลุงให้ฉันขึ้นไปใช่หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่มึงขึ้นมาเลยถ้าขึ้นมาได้นะ
จะลุงฉันจะขึ้นไปเดี๋ยวนี้แหละ
และหลังจากที่พูดจบอีหวานสาวบ้านป่ามันก็ค่อยๆเอื้อมมือเข้าไปจับต้นไม้ที่ลุงทบกับไอ้แก้วผูกห้างอยู่ แต่ในทันทีที่มือของอีหวานไปกระทบเข้ากับต้นไม้ต้นนั้นมันก็ร้องกรีดออกมาทันที
อ้าย อะไรเนี่ยนี่มันคืออะไร ทำไมต้นไม้ต้นนี้ถึงร้อนขนาดนี้เนี่ย
อีผีโง่ ก็กูอ่ะตีตาพญาครุฑลงไปอ่ะมึงจะแตะต้องได้ยังไงพวกผีชั้นต่ำอย่างมึงอ่ะยังไงซะก็ไม่สามารถแตะต้องของชั้นสูงอย่างพญาครุฑได้แน่ เป็นไงล่ะมึง มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ว่ามึงตามกูกับลูกมาทำไมหาอีผีร้าย
ก็ลูกของลุงอ่ะไปเยี่ยวใส่บ้านฉันน่ะฉันก็เลยจะมาสั่งสอนมันน่ะ
ไปเยี่ยวใส่บ้านมึงตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะฮะลูกกูก็เดินมากับกูเนี่ย
ก็เยี่ยวใส่หลังต้นหมาใหญ่ไงที่เป็นจอมปลวกอ่ะฉันกับลูกอยู่ที่นั่นน่ะ ลูกลุงอ่ะเยี่ยวใส่หัวลูกฉันเปียกหมดเลยอ่ะเนี่ยฉันจะมาสั่งสอนมัน
โอ้จริงหรือเปล่าแก้ว ลูกได้ไปเยี่ยวใส่จอมปลวกหรือเปล่า ครับพ่อผมเยี่ยวใส่จอมปลวกจริงๆครับ เอาละ ลูกกูอ่ะก็ได้สารภาพมาแล้วว่าเยี่ยวจริงๆแก้วขอโทษมันก็แล้วกันลูก เออ แม่ผีสาวจ๊ะฉันกราบขอโทษขอขมาแม่ด้วยนะ ฉันน่ะไม่ตั้งใจเลยรู้เท่าไม่ถึงการผิดพลาดอะไรแม่ให้อภัยฉันด้วยอย่าโกรธแค้นชิงชังฉันอย่าอาฆาตพยาบาทฉันเลยนะแม่นะ
อืมก็เท่านี้แหละเอาล่ะกูไปก่อนแล้วกัน มีเหรียญครุฑตีต้นไม้ไว้ก็ไม่บอกโอ้ยแสบมือไปหมดเลยเนี่ยไอ้ลุงบ้าไอ้เด็กบ้ากูไปละ
หลังจากที่พูดจบนางผีร้ายก็จากไปแต่โดยดี โอ้โหพ่อนี่แหละครับอาถรรพ์ของป่า ใช่แก้วนี่มันแค่จิ๊บจิ๊บนะลูก ผีระดับ baby baby ถ้าเข้าไปในป่าลึกกว่านี้มีหวังเจอหนักหนาสาหัสสากรรจ์กว่านี้แน่นอน ลูกจะเข้าป่าจะทำอะไรต้องถามพ่อนะลูกนะบางอย่างอาจเป็นสิ่งเล็กๆแต่มันน่ะสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับเจ้าของสถานที่เขาโดยที่เราไม่ตั้งใจนะลูก ครับพ่อผมจะจำคำที่พ่อสอนครับ พรุ่งนี้เช้าเราออกจากป่าแห่งนี้เลยนะครับพ่อได้ลูกเอาตามนั้นนะ หลังจากนั้นเช้าวันต่อมาลุงทบกับไอ้แก้วก็เก็บสัมภาระข้าวของเครื่องใช้แล้วก็ลงจากนั่งร้านแห่งนั้นหมายเดินทางกลับไปที่บ้านและทันทีที่เดินผ่านจอมปลวกที่อยู่ติดกับต้นไม้ใหญ่ต้นที่ทั้งคู่พักกินข้าวในวันแรก ลุงทบก็ได้ให้ไอ้แก้วกราบขอขมานางผีร้ายอีกหนึ่งครั้ง สาธุแม่ฉันมาขอขมาแม่ถึงที่เลยนะสิ่งที่ฉันทำผิดพลาดประการใดไปอ่ะให้อภัยฉันด้วย ขอโทษลูกแม่ด้วยนะที่ฉันเยี่ยวรดหัว ฉันไม่ตั้งใจจริงๆ โอกาสหน้าฉันจะหาเครื่องเซ่นของไหว้เอามาไหว้แม่นะ และหลังจากที่เสร็จพิธีขอขมาแล้วลุงทบก็พาไอ้แก้วกลับบ้าน อีกสองวันต่อมาลุงทบก็ได้พาไอ้แก้วเอาผลหมากรากไม้เหล้าไหไก่ตัวมากราบขอขมานางผีร้ายกับครอบครัวที่อยู่ภายในจอมปลวกแห่งนี้ จากนั้นลุงทบกับไอ้แก้วก็เดินทางกลับบ้านหลังจากนั้นเวลาผ่านไปสองวันลุงทบกับไอ้แก้วก็ได้เอาเหล้าไหไก่ตัวผลหมากรากไม้มากราบขอขมานางผีร้ายและครอบครัวที่จอมปลวกแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยลุงทบก็ได้พาไอ้แก้วกลับบ้านและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไอ้แก้วก็เข็ดขยาดเหมือนเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับเหมือนเชื่อเรื่องอาถรรพ์ของป่าเป็นที่สุดและไอ้แก้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่เข้าไปในป่าแห่งนั้นอีกเลยตลอดชีวิต ปิดฉากชีวิตนายพรานสมัครเล่นของไอ้แก้วไปโดยปริยายครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ